Hello everyone, in this video we are going to do exercise on page number 181. D look and write. ให้นักเรียนเขียนประโยคบรรยายภาพ โดยใช้คำบอกสถานที่ in, on หรือ under. ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดในข้อ 1 ถึงข้อ 6 นะคะ อยากให้นักเรียนมาดูโครงสร้างประโยคก่อนว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง โครงสร้างประโยคมีดังนี้ค่ะ ประธาน verb to be แล้วก็คำระบุตำแหน่ง ประธานคืออะไร ประธานก็คือสิ่งที่เราจะเอ่ยถึงนะคะ สิ่งที่เราจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหน Verb to be จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน มี is, am, are. Is จะใช้กับประธานที่อยู่ข้างหน้า ที่เป็นเอกพจน์ am จะใช้กับ I ส่วน are จะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นั่นเองค่ะ และตามด้วยคำระบุตำแหน่ง คำระบุตำแหน่งคือคำว่า in in แปลว่าอยู่ใน on บน under อยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างใต้ และสุดท้ายก็ตามด้วยสถานที่ที่ประธานอยู่นั่นเองค่ะ โอเค เรามาเริ่มทำข้อ 1 ถึงข้อ 6 กันเลยค่ะ Let's get started. Number 1 นักเรียนดูรูปภาพนะคะ มีแมวกำลังนอนหลับอยู่บนกล่อง ประธานในแต่ละข้อเขากำหนดมาให้แล้ว นักเรียนแค่เติมส่วนที่เหลือของประโยคลงไปให้ครบ ประธานในประโยคคือ a cat. A cat เราเติม a ลงไปข้างหน้า เพราะว่าแมวมีกี่ตัวคะ แมวมีหนึ่งตัว A cat ก็คือแมวหนึ่งตัว ประธานเป็นเอกพจน์ verb to be ต้องเป็นอะไรเอ่ย ต้องเป็น is ค่ะ ต่อไปเรามาดูคำระบุตำแหน่ง คำระบุตำแหน่งที่เขากำหนดมาให้คือ in, on, under. เรามีประธานมี verb to be แล้ว ต่อไปสิ่งที่เราจะต้องเขียนลงไปก็คือ preposition คำระบุตำแหน่งนั่นเอง แมวอยู่ส่วนไหนของกล่องเอ่ย อยู่ในกล่องไหม ข้างล่างก่อนหรือเปล่า แมวอยู่ข้างบนกล่อง คำว่าบนก็คือคำว่า on นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเขียนคำว่า on ลงไป ตามด้วยสถานที่หรือที่ที่แมวอยู่ แมวอยู่ที่ไหนนะคะ บนกล่อง กล่องภาษาอังกฤษคือ box แต่เราต้องชี้เฉพาะลงไปด้วย เพราะอะไร เพราะว่าเราหมายถึงกล่องกล่องนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมคำว่าอะไรเอ่ย the box ข้อ 1 ก็จะได้ว่า A cat is on the box. A cat is on the box. แมวหนึ่งตัวอยู่บนกล่อง Number two, the plates. The plates, the plates ก็คือจาน จานมีหลายใบเราต้องเติม s ไม่จำเป็นต้องเติมจำนวนลงไปนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าจำนวนก็คือ s นั่นเองค่ะ จานหลายใบ verb to be จะต้องเป็นอะไรเอ่ย ประธานเป็นพหูพจน์ verb to be จะต้องเป็นอะไรคะ เป็น are จานมันอยู่ส่วนไหนของโต๊ะเอ่ย อยู่ข้างบนใช่ไหม อยู่ข้างบนไม่ได้อยู่ข้างล่าง คำว่าบนก็คือคำว่า on นั่นเอง จานมันอยู่บนอะไรคะเรียน อยู่บนโต๊ะใช่ไหม โต๊ะภาษาอังกฤษคือคำว่า table. Table ต้องมีอะไรมานำหน้าเอ่ย เราชี้เฉพาะใช่ไหมคะ อย่าลืมว่าถ้าสิ่งของสิ่งไหนเราชี้เฉพาะ เราไม่ต้องเติม a หรือ an ลงไป ถ้าเราเติม a table หมายถึงโต๊ะโต๊ะหนึ่งที่ไหนก็ได้ เพราะเราหมายถึงหนึ่งโต๊ะ แต่ถ้าเราชี้เฉพาะ เราเติม the ลงไป เรารู้แล้วว่าชี้เฉพาะหมายถึงโต๊ะโต๊ะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 ถึงข้อ 6 นะคะ ก็จะต้องมี the มานำหน้าเสมอค่ะ The plates are on the table. จานอยู่บนโต๊ะ Number three, the apples. The apple คือตรงนี้นะคะ แอปเปิลมันอยู่บนต้นไม้ใช่ไหม Verb to be ก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็น are. The apple are บนก็คือคำว่า on ต้นไม้ภาษาอังกฤษคืออะไรนะ The tree. The apple are on the tree. แอปเปิลอยู่บนต้นไม้ Number four ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า Julia. Julia ตรงนี้เขาเรียกว่าเตียงนอน เตียงนอนภาษาอังกฤษก็คือ bed. The bed. Julia ก็คือคนหนึ่งคน verb to be ต้องเป็นอะไรเอ่ย เป็น is. เขาอยู่ส่วนไหนของเตียงเอ่ย อยู่ข้างล่าง ข้างล่างก็คือคำว่า under. Julia is under the bed. Julia is under the bed. Julia อยู่ข้างล่างเตียงนอน Number five นี่คือ the bag ข้างในก็คือมี keys. Key ก็คือกุญแจ The keys กุญแจมีหลายอัน verb to be ต้องเป็นอะไรคะ เป็น are มันอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม คำว่าในก็คือคำว่า in. The keys are in กระเป๋าภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย The bag. เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็คือ The keys are in the bag. กุญแจอยู่ในกระเป๋า Number six, the rabbits ก็คือกระต่ายตรงนี้นะคะ กระต่ายหลายตัว verb to be ต้องเป็น are. อยู่ส่วนไหนของร่มเอ่ย on ไหม in หรือเปล่า หรือ under?
คำตอบก็คือ under จะตอบ in ไม่ได้นะคะ ถ้า in ก็คือแสดงว่าต้องอยู่ในตรงนี้เลย ร่มบางๆเอง กระต่ายอยู่ในร่มไม่ใช่ค่ะ The rabbits are under ร่มภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย umbrella umbrella แต่เราต้องเติมอะไรข้างหน้าคะ the ลงไป The umbrella คำนี้เวลาเราอ่านเราจะไม่อ่านออกเสียงว่า the umbrella นะคะ เพราะอะไร umbrella ตัวนี้เป็นเสียงออ่างจำไว้เลยค่ะว่าถ้า the ตรงเนี้ยตามด้วยคำต่อไปที่ออกเสียงออ่าน หลักการจำนะคะ ถ้า the ตามด้วยคำเนี้ยที่เป็นพยัญชนะเสียงพยัญชนะจะออกเสียงว่า the the แต่ถ้า the คำนี้ตามด้วยเสียงออ่างหรือเสียงสระ จะออกเสียงว่า the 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 rabbits the umbrella the umbrella The rabbits are under the umbrella. กระต่ายอยู่ใต้ร่ม คุณครูก็ได้สอนนักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า 181 เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะทุกคน Thank you for watching. Bye bye.